กราบสบายดีพี่น้องมื้อนี้มาพบกับ ดาวเรืองสาวลาวคือเก่าเด้อพี่น้อง จ้าเอ
สบายดีพี่น้องหากันมาตอนน้ำโมงพี่น้องนะ เพิ่งมาฮอด
ว่าเพิ่นสิบ่มาพี่น้องเพิ่นเครียด ปิดเน็ตไว้ตั้งแต่เช้าๆพู้น เครียดเหตุผลส่วนโตพี่น้องเอ้ยส่วนโตเพิ่นบ่แม่นส่วนโตเฮืองดอก เครียดแฮงแล้วก็เมื่อบ้านตั้งแต่หกโมงเช้า ฮะก็มา เดี๋ยวนี้ก็หาโมงเลยหกโมงเลยคิดว่าเพิ่นสิบ่มาซะดอก แบบนอนไหน้ำอยู่ โทรไปหาก็บ่ฮับ
เฮ้ยร้อน
โอ้ เน็ตก็ปิด บ่แล้วพอเราปะลอมาพี่น้องเอ้ยจนตกใจ นิสัยบ่ดีนี่อืม โอ้ยงอนอีหยัง งอนดินแม่นบ่ตั้งแบบอยากให้ง้ออิหยังนี่แม่นบ่ งอนดินพี่น้องเอ้ยอยากให้ง้อหลายคอมเมนต์เข้ามาบ่ไกลคือเมื่อบ้านผู้เดียว เพิ่นงอน ก็เพิ่นก็สิเมื่อเวียกแม่แหละพี่น้องเอ้ยแล้วก็เฮ็ดคืองอนอยากให้เฮาง้อแม่นบ่
ไก่เมื่อเวียกพี่น้องเอ้ย
แม่น
มีเมื่อเวียกเนาะ อ่าแล้วเวียกไก่ก็ยังบ่แล้วเนาะ
เพิ่นเฮ็ดแบบ
มื้ออื่นก็ยังบ่แล้วมื้ออื่นมื้ออื่นน่าสิแล้วมื้ออื่น
มื้ออื่นก็
มื้ออื่นน่ะเวียกไก่น่าสิแล้ว
โอ้มื้ออื่นลืมแต่ตอนเช้าเออคือเก่าเนาะบ่แล้วเนาะเห็นอะไรวะ
อืม
กำลังสิเมื่อบ้านพี่น้องเอ้ยเตรียมของสิเมื่อใส่บาตรของอยู่รถพู้น ได้หลายอย่างอยู่ สิมาหาอัน ใส่บาตรมื้ออื่นนั่นแหละเขาสิเมื่อตอนเช้าก็ยังบ่ทันเนาะ
เอาของกันหวานมาให้มียานำ เราใส่ปลาเขามื้ออื่น
แม่น แม่นแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้ยได้น้ำหวานได้น้ำหวานทงทงอะไรสิได้ซะบ่
เอ่อ ได้ใช่ได้
อืม
เอ่อ เอ่อเพราะว่าอยู่ในวัดนี้วัดใหญ่นี่เขาเจ้าโวให้อันนั้นพี่น้องเขาจะปิดเนาะเขาจะบ่ให้เขาใส่บาตร
แม่นแล้วพี่น้อง
บ้านแต่บ้านละโมงเนี่ยก็ใส่ใส่ได้แต่สิใส่ทางล่างเลยยืนถ่ายทางล่างแล้วบัดนี้เขาจะเอาบาตรลงมาอยู่ข้างล่างอะไรก็ผู้ใดใส่แล้วก็อย่างออกไปผู้ใดใส่แล้วออกไปนะ
หากบ่ได้พังเทศบ่
พัง พังกับอยู่พังห่างๆนะบ่ให้อยู่ใกล้กัน
ไปสิไกลเลย
ส่วนส่วนผัวเมียติดกันก็ได้
บ่เมียติดกันได้บ่พี่น้อง บ่ต้องมาติดข่อยดอกข่อยก็ย้านเจ้าเจ้าหาก็มาแต่บ้านนาโมง ใครแต่ซักยาเลยพี่น้องเอ้ย บ้านนาโมงก็ซักยาเกือบหมดทุกคนเลยเนาะเนาะ
ซักแล้วในครอบครัวก็ซักหมดทุกคนแล้ว
แม่น ในครอบครัวอันบ่าวไก่ก็ซักหมดทุกคนเลยพี่น้องเอ้ย คอมเมนต์เข้ามาหลาย บ่าวไก่เมื่อบ้านเฮ็ดหยัง
เมื่อเวียก
สาวดาวเฮือนก็บ่เมื่อน้ำแบบเอ้
มันธุระพี่น้องเอ้ยธุระแบบ
ย
ส่วนตัวหน่อยหนึ่งเนาะก็มัน เราเรื่องก็ให้อยู่ขายเครื่องขายของดีกว่าเนาะพี่น้อง
แม่นเพราะว่าเริ่มเข้าโรงเรียนแล้วคนก็เริ่มหลายแล้วเริ่มได้ขายแล้ว
อืม
ก็เลยว่า เวียกหยังกันเนาะ
อืม เดี๋ยวถ่ารุ่นพี่น้องอย่างยังกะ
หารุ่นพี่น้องเอ้ยบ่าวไก่เพิ่นไปเบิ่งหยังมามื้อนี้ไปเบิ่งหยังมาบ่
ไปเบิ่งเมียใหม่
อ้าว เฮืองเฮืองสิบอกซะว่าบ่าวไก่นะเพิ่นเพิ่นมีแนวไปเบิ่งพี่น้องเอ้ยค่ะบ่ฮู้ว่าเพิ่นไปเบิ่งหยังเพิ่นก็บ่ได้บอกเฮืองคือกัน บอกให้ไปเบิ่งหยัง
ไปเบิ่งเมียน้อยเองวะ
ไปเบิ่งเมียน้อยพี่น้องเอ้ยท่านผู้ชมสิให้มีอยู่บ่เมียน้อย
<laughs>
พะโยดพะยาวโอ้ยพี่น้องเอ้ยโดดนอนหายอยู่ว่าเพิ่นสิบ่มาหาบ
โอ้มาเลยเนาะ
เบิ่งนู่นน่ะมอนจนเปียกโอ้เนาะบอกโทรหากับปิดเครื่องปิดเน็ตใส่โอ้ยคักเนาะสงสัยบ่มีสัญญาณบ่จ๊ะหรือว่าขี่หาทางมีสัญญาณแม่นบ่
เออ เออบ่มีสัญญาณเลยตอนนั้น
อืม ว่าอยู่พี่น้องเอ้ยโทรหาเพิ่นบ่ได้เอาเลยเด้อพี่น้องเด้อเข้าใจนำกันเนาะว่าเฮาอันบ่ได้ผิดกันพี่น้องเอ้ย
เมื่อต่ออยู่เพื่อนยาวเลย
แค่อัน แม่นแหละ
คันบ่จบ
แม่นแม่น
ไป
เมื่อก็เด้อพี่น้องสบายดีพี่น้องสบายดีอีกเทื่อนึงเด้อบ่เห็นหน้าบ่เห็นตาพี่น้องเอ้ยกำลังเมื่อบ้านตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณหกโมงครึ่งแล้วพี่น้องเอ้ยค่ำมืดเลยท้องฟ้าก็มืดแล้วบ่มีแดดเลยกำลังสิเมื่อบ้านว่าสิบ่ได้เมื่อแหละบ่าวไก่บ่มาหาบเพิ่นใจดีแล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่นมาหาบเพื่องแล้ว
สวัสดีอีกเทื่อพี่น้อง
เพิ่นมาหาเพื่องแล้วกำลังเดินทาง
คิดฮอดเนาะบ่ได้ดอกบ่มาหาพี่น้องเอ้ยนอนผู้เดียวก็นอนบ่หลับแหละ
งอนกันก็ได้แค่สามนาทีสิบนาทีพี่น้องเอ้ย
อืม
แล้วก็เพิ่นก็มาแหละคิดว่าสิบ่ได้เมื่อใส่บาตรน้ำเพิ่นคิดฮอดบ่คิดฮอดข่อยบ่
คิดฮอด
คิดฮอดคือกันพี่น้องเอ้ยบ่เห็นหน้ากันคราวหนึ่งก็คิดฮอดเพิ่นเมื่อบ้านนี่แฮงคิดฮอด
บ่รู้เป็นหยังเนาะเนาะ บ่รู้เป็นหยังแท้ๆเราก็
เห็นกันอยู่คุมื้อ
เออเห็นกันซุมื้อแล้วก็
อยู่นำกันเกือบยี่สิบสี่ชั่วโมงพี่น้องเอ้ยเนาะ
ที่ผ่านมาก็ก็เคยมีแฟนแหละแต่ก็มันก็บ่คือคนปัจจุบันพี่น้องเอ้ยแบบมันจั่งใดบ่รู้กันมันคิดฮักแรงหรือแนวใดบ่รู้
โอ้ยบ่จักพี่น้องเอ
ความผูก้พันพี่น้องมันมีความผูกพันไง
ย แม่นแหละแบบว่ามาไกลเลยเนาะเฮ้ยเนาะ
อืม
มาไกลเลยพี่น้องเอาละพี่น้องเอ้ย
แล้ว มาเบิ่งอ่าเพิ่นสิเอาเมือหยังเมือให้ย่าใส่พาข้าวแหน่มื้ออื่น
แม่นละพี่น้องจักได้มื้อแลงก็จักสิได้หยังกินนะพี่น้องเนาะทางพี่น้องเอ้ยโคตรว่าทางมึงเด้อพี่น้องอันนี้นานถือว่าจิบจิบแล้วปกตินะกว่านี้อีกพี่น้องเอ้ยใกล้สิฮอดบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย
ติดตามตอนต่อไปพี่น้อง ขอบ้านพอหน่อย
เดี๋ยวถามว่ารุ่นนำกันสิได้หยังมาให้ย่าเนี่ยพี่น้องให้ย่าใส่ผ้าขาวมืออื่นเนาะได้ของหยังมาใส่บาตรมืออื่นสบายดีอีกเทื่อนึงเด้อ
ฮอดบ่ายโมงแล้ว
มาหอดเฮือนย่าแล้วพี่น้องเอ้ย
มันใช้ของที่มาให้ย่าใส่พาข้าวนะ
อยู่บ่โหลดนะว่าอันว่าสิมาห่อขนมซอยย่าเหมือน
<laughs> ห่อเป็นบ่น้อ
เดี๋ยว ถามเบิ่งการห่อขนม
สบายดีพี่น้องสมองสบอนอยู่ใกล้อยู่ใกล้ อยู่ดีมีแห้งคือกันเด้อ
เสือตัวนี้คือสิหมักเนาะเห็นนุ่งตลอด
เสือหนูเลี้ยงงัว <laughs> มาจะเลี้ยงงัวเห็ดเรียกเลยกันเลยบ่ได้แก้
อืม
แก้ไว้แต่บัดสิไปกระซบเอาไปจะเลี้ยงงัวพี่น้อง
ว่าไม่เถอะ
นี่แม่ไม่ใช่ เดี๋ยวไปกันไทย นี่จะนี่ซักนี่ นี่ซัก เดี๋ยวซักต้ม
ได้ น้ำแล้วก็ขนม ได้เท่านี้เลยพี่น้องเอ้ยแล้วก็น้ำหวานมีแล้วก็ซื้อเป็ดโตหนึงมาอีเมียต้ม
เอาเดี๋ยวเฮ้ยเอาในเขาแคปหน้าจอให้เถ่า
นะ
ให้แม่ยืนเนาะให้แม่หันหน้ามาเขาแคปหน้าจอ ถอดหมวกด้วยเถ่า หมวกเจ้าบ่ถอดด้วย
อืม
อยากงาว
โอ้ ละคน เพิ่นยังอยากบ่หล่อเออ
ห้อยแม่
ขอบใจหลายๆให้อยู่ดีมีแห้งอายุหมันขวัญยืนให้ร่ำให้รวย ให้รวยคือกว่าเก่าให้มีเงินมีคำหลา
โอ้ยสิรวยเลยสา
ย
ยก
ธุรวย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 
ๆเออ รวยรวยโลดรวยรวย
สิรวยอี
รวยรวยกว่าเก่า
สิเฮงแบบนี้แหละเอ้า
จัดเผื่อเรื่องมื่นของฉบัน
ไปจัดเถื่อตัวเนาะ
จากละวะ
โอ้ยแต่ก่อนเราบ่ได้บอกแม่ยัง
เอา ไปเอาดอกไม้มาหมาดเนี่ยรถเสือสิเก่งผ้าขาวสักขีดคือกับแมวนะ
เออถูกมีเดี๋ยวบ่แม่
นี่แหละนางซื้อมา
อีนางไม่ใช่จ้ะเมื่อกี้นี่เห็นชวนกันนะบ่
ไปซื้อถ่านนะ
เออ
มีถ่านบ้าง
มาหมกขนม
ที่มามกสิบริ
สิมาห่อขนมมาหมกขนม <laughs> บอกคือหมกบาน
เออพวกขนมนี่ก็ต้อง
สิมาอ่านสิมาห่อขนมซอยซาวนางพี่น้องเอ้ย เอาเลยพี่น้อง
รู้สึกจั่งใด
นะ
รู้สึกจั่งใดห่อเป็นอยู่ห่อเป็นอยู่
รู้สึก ก็เป็นอยู่นะ
เป็นอยู่อ่ะอืม เสือสายเวียดเป็นอยู่เนาะค่ะ
คันห่องามแล้วสิงามบัดลูกเกิดมาก็สิงามคือห่อขนม
แม่นซะบ่ เอ้ย
<laughs> เยี่ยมมากมึง ใส่บาตรกะเป็นครั้งที่สองเลย
สบายดีพี่น้อง
ได้อะเด้
พี่น้องเอ้ยกับเบาไก่นะ
อยู่บ้านนาโมง
จังพอแล้วจึงได้เป็นเนื้อคู่กันนะคะเนาะ
เออ ถอดด้วยบ่เห็นหน้าเจ้านะเออ
หัวหยงโพดพี่น้องเอ้ย แต่พี่น้องตื่น หน้าดำคือเลยพี่น้องเอ้ย มาหอดแล้วก็จะอีหยังมาลุงพุงพัว
มื้อนี้เจ้าอ้วนบ่ได้มานำพี่น้องมื้อนี้
มีแฮงพี่น้องเอ้ย เนาะ
มันไม่
โคตรแบบ
มันบ่อยู่พี่น้องไอ้กับ
โคตรมีแฮงติดหมู่อยากดินน้ำหมู่
ติดหมู่พี่น้องไอ้
ก็เลยบ่มา
เดี๋ยวบ่มา
เพิ่นกะเมื่อกับเพิ่นเห็นอันพอไก่มาเพิ่นก็ดีใจได้เพิ่นแล่ใช่แม่พอไก่มาแม่ก็ล็อกประตูปึ๊บ
เออ
โอ้ยล็อกประตูไว้เพิ่นก็เคาะเคาะเคาะแหละ เบิ่งว่าสิเฮ็ดคือบ่อยากไขเบิ่ง บ่แล้วเพิ่นก็โอ้ยอีตนเด้ว่ะก็เลยว่าไขซะเดี๋ยวต้องหน่อยเราอยากจะลบเมื่ออีกหั้นนะ
เอาอันหมอหมอข้าวต้มแม่ซอยตอนป้านะมาให้แม่ไปเด้อ
ขอที่ลบอยู่นะฮะ ขอที่ลบเมื่อยนะ
ลบอีบ่
อืม
อ่าสิลบอีนี่ บอกอีหยังกะ อ้าเบิ่งอีแม่เฮ็ดหยังนะ
เจ้าเสียยังแม่
สิมกป้า
นั่งขวายังสั่นน่ะ
หัวใจขนม สบายดีอีกเถื่อหนึ่งเด้อพี่น้อง สบายดีจ้าพี่น้อง
ได้ปลามาจะใช้แม่
ป้านิ่นซื้อมาให้นางให้ดี
เออ
ปลานิลบ่าวไก่เอาให้
อ้ายเอาให้ดี
ปลามันบ่เน่าเลยแต่มือนะพู
เออซื้อมาใส่ตู้เย็นบ่เน่าดอก
แช่เย็นเนาะ
เรื่องนั้นสื่อ
อ๋อ
ใจขนมมันน่ะ
บ่เลี้ยวสิตามขะเบื่อมุกปลา
อืม
ดิปลา
เพิ่นอันที่ว่ามักพร้าวได้ฮะเนาะเพิ่นบ่เห็นตาบ่เห็นหุ่งบ่ทันเฒ่าละ
อืม
ตาไปเห็นหุ่งแล้วบ่
เชื่องปลานี่
อันนี้นะซื้อขาวใส่เมนูที่ซึ่งเด้นะแม่มกแล้วตัวนั้นปลาขอได้จักมกปลาขอ
นั่งขวายังสั่นน่ะ
หัวใจขนมอันนั้นใจขนม
สิมกไปใส่บาตรนั่นแหละ
มกใส่ผ้าขาว อือ มึงอย่าเห็ดได้สิแม่
จะเฮ็ดหยังแหน่มื้ออื่นเฮา
เก็บเตรียมไว้แต่มันแล้วตื่นแต่เด็กมื้ออื่นตื่นแต่เด็ก แต่งผ้าขาวอย่างบ่ทัน
จักโมง
ห่วยลุกแต่ตีสี่ไปแล้ว
ว่า สี่โมงพู้นแหล้ว
อืม
สี่โมงห้าโมงห้า
แต่งนั่นแต่งนี่แล้ว
โอ้ย
โมงห้าโมงครึ่งก็เอาลงเลย ห้าโมงครึ่งก็ลงเลย
โมง โอ้ย ตื่นเช้าใช่ปะ
เอาผ้าขาวลงก่อน
โอ้ย
เอาผ้าขาวลงก่อน
ว่า
กระซักผ้าขาวเข้าไปอยู่นอก
ตื่นไหวบ่
ฮะ
พี่น้องไก่ตื่นไหวบ่
ใส่อยู่ดอก
โอ้ยน้ำมือเนาะ
บ่าวไก่แฮ่งตื่นแต่เช้าแต่ละมื้อ
ห้าห้าโมง
โอ้เช้าแล้วลูกกูปลุกนะ
อืม
ปังปังปังเลย ห่างหกโมง
เออเด็กน้อย
อืม โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะพี่น้องเด้อ พอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องอะ บอกเลย
พอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดติดตามเพิ่มเด้อพี่น้อง
เออขอบใจหลายๆเนาะ
ขอบใจหลายๆพี่น้องพอกันใหม่คลิปหน้าเด้อกับสบายดี
สบายดี